สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ชาวธาตุดินได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีมังกรค่ะ พฤษภกันนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับค่ะ อ่ะ เรามาดูกัน เป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่ให้พลังงานหลักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ดูซิเดือนมิถุนายนนะคะ เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร เห็นไพ่5ดาบ 5ดาบ ตัวคุณนะคะและคู่กรณีอาจจะมีชาวธาตุลมผสมอยู่ในนั้นนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ เห็นไพ่ของ ความสัมพันธ์ใดๆที่เหมือนมีการพยายามที่จะเอาชนะกัน แต่สุดท้ายเนี่ย ปลายทางในณเวลานี้มันคือการที่ต้องห่างกันไปก่อน คุณรู้อยู่แก่ใจแหละว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการที่จะมาเจอกัน มาพูดกัน มาคุยกัน เพราะ พี่มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีในเรื่องของทิฏฐิมานะ มันมีในเรื่องของ ปัญหาที่มันยังไม่ได้ผ่านการแก้ และมันยังมีในเรื่องของการที่ไม่ยอมรับว่า ความสัมพันธ์นี้ใครเป็นคนผิดหรือต่างฝ่ายต่างก็ผิดด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่ามันไม่มีการยอมรับ ว่าปัญหานี้มันเกิดจากคนทั้งคู่อะไรประมาณนี้ นะคะ ไหนมาดูซิ ขอไพ่ให้ชาวธาตุดินนะคะ เรื่องราวในอดีตเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีตเป็นอย่างไรนะ The Magician ค่ะ Magician ไพ่7เหรียญ 1ดาบ 8ไม้ ในอดีตเนี่ยมีคนคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาก้าวหน้าแบบเด็ดขาดเบ็ดเสร็จ ให้เป็นไปในทิศทางที่อยากจะได้ค่ะ คราวนี้เสร็จเนี่ยพี่เห็นการเล่นเกมในความสัมพันธ์นี้เยอะมาก ชั้นเชิงเยอะ โดยที่บางทีก็ลืมแคร์ในเรื่องของความรู้สึกเป็นการขยันเดินหมากซะมากกว่า โดยที่บางทีก็ลืมหันมามองว่าแล้วไอ้ที่ล้มตายกันไว้ในเรื่องความสัมพันธ์นี้แล้วไอ้ที่ปัญหาที่มันสร้างขึ้นอุปสรรคใดๆเนี่ยมันได้มีการแก้ไขมันได้มีการพูดคุยอะไรกันไปบ้างหรือเปล่านะคะ คราวนี้เสร็จเนี่ยบางคนก็เลยเลือกที่เหมือนแบบจะตัดขาดระบบหรือตัดขาดของความสัมพันธ์ใดๆลงไปนะคะ พอได้ไพ่8ไม้ขึ้นมานะคะ8ไม้เนี่ยเหมือนเป็นลักษณะของ ความสัมพันธ์ที่มันมีการสื่อสารการพูดคุยนะคะชัดเจนมากๆนะคะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยพอเลือกที่จะพูดมาบางทีพี่มีความรู้สึกว่าในคำพูดของคนทั้งคู่อ่ะ มันไม่ smooth มันไม่ใช่คำพูดที่อีกฝ่ายหนึ่งฟังแล้วมันจะชุ่มชื่นหัวใจอ่ะ มันเหมือนบางครั้งก็ใช้คำพูดนี่แหละแทงกันบ่อยๆคุณไม่ได้แทงกันด้วยพฤติกรรมนะคุณแทงกันด้วยคำพูดซึ่งมันผ่านการคิดมาแล้วอ่ะ ทำตัวเหมือนอยู่ในเรื่องสามก๊กกับบางคนอ่ะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไม่คูลอย่างเงี้ย ไหนดูซิ ว่าแล้วความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันเป็นยังไงรูปแบบมันเป็นยังไงนะคะ เป็นอย่างไร มีไพ่เด็กเหรียญ เด็กเหรียญมีไพ่เจ็ดดาบ มีไพ่สองเหรียญแล้วก็มีไพ่หกถ้วย สถานการณ์ในปัจจุบัน พี่เห็นการวนวนเวียนเวียนแต่เป็นการวนวนเวียนเวียนที่ไม่ได้เจอกันซึ่งหน้าหรือ มันอยู่ในสังคมแวดล้อมเดียวกันนั่นแหละอยู่ในองค์กรเดียวกันอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันแต่ว่าไม่ได้พูดจาและสื่อสารกันโดยตรงเท่าที่พี่เห็นนะยังอยู่ในโหมดของคำว่าคนรู้จักคือถ้าถามว่ารู้จักคนนี้ไหมอ่ะรู้จัก ทำงานด้วยกันไหมอ่ะทำแต่ว่าคือไม่ได้ลึกซึ้งไม่ได้มีการ พูดการคุยอะไรกันขนาดนั้นเพราะพี่เห็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมานั่นแปลว่ามันเป็นสถานการณ์วนเวียนที่มันวนเวียนแบบต่างคนยังต่างแอบอยู่อะไรเงี้ยยังไม่ปล่อยหมัดเด็ดยังไม่ได้ออกมาเดินหน้ายังไม่ได้ออกมาออกตัวแรงกับความสัมพันธ์นักถึงแม้ปัจจุบันมันจะมีการวนวนเวียนเวียนกันแล้ว นะคะอ่ะไหนมาดูซิว่า ความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่ให้ความรู้สึกของคุณก่อนชาวธาตุดิน คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะขอไพ่หน่อยนะ มีไพ่สามเหรียญ เนี่ยบางคนทำงานด้วยกันจริงๆ9ดาบ บางคนเป็นเพื่อนกันมา บางคนเป็น เพื่อนกลุ่มเดียวกัน9เหรียญ เด็กถือถ้วย ไพ่สองเหรียญ แล้วก็ไพ่ไนท์ถือถ้วยโอเค เรียงแป๊บนะจ๊ะ โอเค โอเค พอเห็นบ้างไหม อันนะ ประมาณนี้แหละ ก็ฟังพี่อ่านไพ่ไป ขอไพ่ให้เขานะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวธาตุดิน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ มีไพ่8ดาบ ไนท์ถือเหรียญ The Chariot Emperor ไนท์ดาบ และ7เหรียญ จากสถานการณ์ที่เห็นนะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ย คุณยังสามารถทำงานกับเขาได้นะคะ คุณยังมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นคนที่น่าจะคุยกันรู้เรื่องก็พูดได้คุยได้เหมือนคนที่เป็นเพื่อนนี่แหละ แต่ว่า ในเรื่องของความรู้สึกอะ จริงๆคุณอยากให้มัน smooth มากกว่านี้ อยากให้มันดีมากกว่านี้ คุณยังมี คือเหมือนมันยังคงมีความวิตกกังวลด้วยความที่มันมีเรื่องราวผิดใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณเองคุณเป็นคนใจดีมากเลยนะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องกับใครหรอกธาตุดิน เพราะคุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้ happy กับการเปลี่ยนแปลง หรือไม่ได้ happy กับสถานการณ์อะไรที่มันควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ แล้วที่ยิ่งต้องเป็นคนที่เหมือนอยู่ในองค์กรเดียวกัน คนที่วนๆเวียนๆในพื้นที่ทำงานเดียวกัน หรือคนที่ก็ยังต้องมีโอกาสเจอกันในชีวิตนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย คุณก็ยิ่งมีความรู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่อยากมีปัญหา คุณยังยินดีที่จะเป็นมิตรกับเขานะ ที่พี่เห็นนะคะ ยังยินดีที่จะเป็นมิตรกับเขา เพราะว่าครั้งหนึ่งพี่เชื่อว่าคนคนนี้เคยเข้าหาคุณด้วยความรู้สึกที่ดี คุณสัมผัสได้ คุณมองเห็นความจริงใจจากคนคนนี้ในช่วงเวลานั้น แล้วมันก็ยังจิกจำอยู่ในหัวคุณนะ ว่าคุณจำได้ว่าคนคนนี้น่ารักนะ เขาเคยดีนะ เขาเคยโอเคนะ อะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณได้เหมือนแบบมีโอกาสได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขา คนคนนี้เป็นคนที่ช่วยเหลือคนเยอะ นะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือ มีอะไรที่ทำได้ก็ทำ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีภาระในการเลี้ยงดูดูแลครอบครัวด้วย นะคะ เป็นคนที่เขาทำงานหลายๆอย่าง เป็นคนที่เขามีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย คุณก็ยังมีความรู้สึกชื่นชมเขานะคะ ว่าถึงแม้ตัวเขาจะไม่ได้มีใคร แต่เขาก็สามารถพยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง นะ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึกกับเขา คุณค่อนข้างเป็นคนที่สังเกตเลยว่าจิตใจดี คุณชื่นชมเขา แล้วคุณก็ค่อนข้างแบบแคร์นะคะ หน้าไพ่เขาเนี่ย สถานการณ์ที่เห็นความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนี่ยนะ ด้วยความที่ คุณอาจจะรู้สึกแต่คุณไม่ได้แสดงออก พอมันไม่ได้แสดงออกพี่เชื่อว่ามันเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เห็นคนคนนี้คือมีความโกรธฝังลึกอยู่ข้างใน มันมีภาวะโกรธอยู่ตรงนี้มันเหมือนพอมีเรื่องราวหลายๆอย่างซึ่งจริงๆคุณอาจจะไม่ได้โกรธแต่เขาอาจจะคิดว่าที่คุณเงียบไปอ่ะเพราะว่ามันน่าจะมีเรื่องโกรธอยู่ตรงนั้นมันน่าจะมีปัญหาที่มันเป็นไฟสุมอยู่ตรงนั้น แล้วแทนที่จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ในทิศทางที่ดีมันก็เหลือแค่คนที่ถ้ามีเรื่องจำเป็นที่ต้องพูดคุยกันเช่นเรื่องงานก็คุยกันแค่เรื่องงานอ่ะ เรื่องอื่นก็ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นก็ไม่ต้องแคร์ issue ว่ามันจะเป็นยังไง กันและกันมันจะเป็นยังไงชีวิต happy ดีไหมติดปัญหาอะไรหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นเรื่องแบบนั้นไป เพราะเขามีความรู้สึกเหมือน ไพ่แปดดาบเหมือนจริงๆคนมีปัญหาแต่ว่ายังไม่ยอมออกมาพูดออกมาเคลียร์ออกมาทำความเข้าใจ นะคะเขาก็รู้สึกว่าคุณอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นทั้งๆที่จริงแล้วคุณอยู่ของคุณสบายๆนั่นแหละ คุณแค่มีความรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่เสถียรมันคาดเดาไม่ได้คุณไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงก็แค่นั้นนะคะจริงๆแล้วคนคนนี้มี plan ที่จะพูดที่จะคุยที่จะเหมือนแบบถ้าเจอได้มันเป็นลักษณะของคนที่ชอบคุยแบบต่อหน้ามากกว่าการคุยแบบเป็นโลกสื่อสารโลกออนไลน์พี่มีความรู้สึกงั้นและคนคนนี้เขาก็น่าจะ plan นะคะ plan ที่จะมาพูดมาคุยกับคุณเพื่อแก้ไขปัญหาในเรื่องราวที่มันเป็นไฟสุมอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะไหนดูซิว่าแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางไหนคะ The Fool High Priest ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Lovers หน้าไพ่คือเหมือนแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่มันบล็อกความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะ The Fool คือเหมือนแบบกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยไปทำใหม่ทำความรู้จักกันใหม่พูดคุยกันดีๆค่ะตรงไหนที่มันเป็นประเด็นตรงไหนที่มันเป็นปัญหาอยู่ติดขัดอยู่เราก็จะไม่แตะ เราจะเข้าหากันด้วยความรักความรู้สึกที่ดีความรู้สึกของการเป็นมิตรนะคะแต่เพียงแค่ว่าตัวเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณน่ะเขารู้สึกดีอ่ะที่เคยรู้สึกดีกันมาเนี่ย มันคิดเหมือนกันไหมมันมีความรักอยู่ด้วยกันเหมือนตรงนี้หรือเปล่า เขาก็กลัวหน้าแตกนะคุณต้องเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นอะไรที่อยากให้เปิดเผยอยากให้ลองเสี่ยงอยากให้ลองพูดสิ่งที่มันเงียบๆสิ่งที่มันปกปิดกันไว้สิ่งที่มันเก็บงำไว้ไม่ได้บอกออกมา แสดงออกมานะคะนั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้เป็นในความรักความสัมพันธ์นี้นะคือชอบก็บอกว่าชอบแค่นั้นเอง แค่นั้นแค่นี้เขาก็ happy แล้วนะพี่มีความรู้สึกคนคนนี้ไม่ใช่คนซับซ้อน อะไรขนาดนั้นนะไหนดูซิขออนุญาตถามนะคะว่าเขาคุยกับคนอื่นไหมนะ 1ดาบนะคะ ไพ่10ไม้นะคะ ไพ่คิงเหรียญค่ะ และไพ่2ไม้ ที่พี่เห็นน่ะ ถามว่าเขาคุยกับคนอื่นไหม หลักๆเน้นไปที่เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ไม่ได้มีแบบเป็นคนรักหรืออะไรอย่างนั้น เพราะว่านี่คือคลิปสำหรับคนที่โสดกับโสด นึกออกไหม เพราะว่าถ้าเป็นคลิปของคนที่จะเรียกว่าถ้ามีคู่อ่ะ มันก็จะ ลำบากใจนิดนึง มันก็จะลำบากใจนิดนึง ถ้าเป็นในเคสของความสัมพันธ์ที่เป็นคนโสดกับโสดมาเจอกันเนี่ย หรือยังอยู่ในโหมดของสถานะที่ไม่ชัดเจนน่ะ ตัวเขาเองโฟกัสที่งานที่เงินค่ะ ภาระเยอะมาก ตอนเนี้ยคิดแต่เรื่องที่จะขยับขยายสิ่งที่ทำอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่ค่ะ พื้นฐานของเดิมมันแน่นละ มันก็เหมือนจะพยายามขยายจากแตกแขนงจากสิ่งที่เคยทำอยู่เดิม ไปลองทำเพิ่ม อะไรอย่างเงี้ยหลักๆ คิดแต่เรื่องแก้ปัญหาค่ะ คิดแต่เรื่องแก้ปัญหา การหางาน การหาเงิน คิดอย่างนี้ไม่ได้ มีแบบ คนคนนี้ไม่ได้มีเวลาว่างที่จะเหมือนแบบไปหาคนคุยนะ ไหนดูซิมีเกณฑ์ได้ คอมมิตเมนต์ หรือปรับความเข้าใจกันไหมจ๊ะ10ถ้วยมาเลย มี10ถ้วย มี9ไม้นะคะ มีไพ่8ถ้วย มีไพ่เดวิล ถ้าในเกณฑ์ของคนที่เป็นความสัมพันธ์ของคนที่เป็นคู่ ถ้าคนที่คุณถามถึง หรือตัวคุณเองมีคู่อยู่แล้ว ความสัมพันธ์นี้มันเป็นอะไรที่เหมือนเราอาจจะอยากกอดเก็บมันไว้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะต้องมีการจากลาละทิ้ง คือมันต้องทิ้งทางใดทางหนึ่งมา มันต้องทิ้งทางใดทางหนึ่งมา มันจะมี พอไพ่เนี่ยขึ้น5ดาบเป็นไพ่ของการละทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องละทิ้งในสิ่งที่ชอบ ออกมา ออกกันห่างมานะคะ แต่ในของคนที่เป็นคนรัก ความรักความสัมพันธ์สิ่งที่พี่เห็นน่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของคนโสดแล้วคือบางทีมันห่างกันแค่เหมือนแบบ ทำงานคนละที่ อะไรอย่างเงี้ย พี่บอกได้เลยว่ายังมีความรักซึ่งกันและกันอยู่ ยังมีความปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่ ยังกอดเก็บกันไว้ได้ ยังหวง ยังอยากมีความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ มันยังตัดกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเคสคนโสด ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเคสของคนมีคู่นะ ซึ่งพี่ต้องอ่านแบบนี้ นะคะ ต้องชี้แจงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่7ถ้วยค่ะ มีไพ่คิงถือดาบนะ มีไพ่เจ็ดไม้ และมีไพ่คิงถ้วย พี่เห็นจะมีคนคิดมาก ไพ่ใบนี้ถ้าสมัยก่อนเนี่ย ไปเปิดอ่านตามตำรา ที่ขายทั่วไปก็ได้ จะชอบบอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เพ้อเจ้อ ไพ่ฟุ้งซ่าน ซึ่งพี่มองว่าไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะเป็นไพ่คนมโนเก่งใช้คำนี้ละกัน คิดเก่ง คือคิดล่วงหน้า แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบพอไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวก็เริ่มใหม่ มันไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย ไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัย ถ้าไม่ใช่เกณฑ์ของความสัมพันธ์ที่เป็น choice เพราะเท่าที่พี่เห็นเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยในความสัมพันธ์นี้เนี่ยในส่วนของแนวโน้ม พี่ว่าจะมีคนพยายามที่จะต่อสู้ จะมีใครคนหนึ่งพยายามที่จะต่อสู้ เพราะรู้ว่าอีกคนหนึ่งน่าจะมีทางเลือก น่าจะมีทางเลือกหนึ่งพออีกคนหนึ่งจะไป จะมีการดึงไว้ยื้อไว้เรียกว่าเหมือนห่วงก้างสองจะมีอีกคนหนึ่ง จะไป อีกฝ่ายหนึ่งจะมีความคิดและรู้สึกว่าคนคนนี้ กำลังจะทิ้งไปมีคนใหม่ ตัวเขาแย่ละ ตัวเขามีคู่แข่งแล้ว และสุดท้ายความสัมพันธ์นี้ มันก็จะได้มาซึ่งการปกป้องสิ่งที่ตัวเองเคยมี การปกป้องในสิ่งที่ตัวเองเคยได้ รักษาสิทธิ์นั่นเอง เดี๋ยวก็จะแสดงออก แต่พี่ไม่รู้หรอกนะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ขอให้เกิดขึ้นในเร็ววัน ถ้านี่คือความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง นะคะ อ่ะ ไหนมาดูซิว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ พี่เนี่ยนะอธิษฐานเลย ขอให้ไพ่ออกมาดี ให้เป็นกำลังใจ ให้เป็นทางออก ให้ทุกๆคน ให้เป็นทางแก้ไขได้ นะ ไพ่สี่ถ้วย Hermit ราศีกันย์ The Empress แล้วก็ไพ่ The World ไพ่ดีจริง สิ่งที่เขาอยากจะบอกเนี่ยในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนสภาวะช่วงหนึ่งนะพี่พูดเลยเหมือนสภาวะช่วงหนึ่งที่คนใดคนหนึ่งเคยหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ดีๆไปให้ค่ะ แล้วก็มีคนหนึ่งเลือกที่จะปฏิเสธแบบไม่ชอบอะคนนี้หนูไม่ชอบหนูชอบคนนู้นแต่ปรากฏว่า ไอ้คนที่เคยชอบอะมันมีจังหวะที่ทิ้งแล้วไงทิ้งแล้วห่างไปแล้วก็ไปดูแลตัวเองไปใช้ชีวิตไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอะค่ะพอคนที่เคยเหมือนเป็นบุคคลสแตนบายมันหายไปอะ มันเลยมีความรู้สึกว่า กลายเป็นความสุขหายไป พออีกคนคนนึงกำลังจะไปอยู่ในอ้อมกอดคนอื่น เริ่มเกิดความเสียดาย เริ่มเกิดความเสียใจ บางครั้งคนบางคนอาจจะต้องปล่อยให้ถึงจุดนั้นถึงจะคิดได้ พี่มีความรู้สึกความสัมพันธ์นี้เช่นกัน และเขาก็คิดได้ นะคะ และคนคนนี้คิดได้ The Empress ไพ่ The World และไพ่ Hermit คิดได้แน่นอน นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนคนนี้คิดได้แล้วนะ คนคนนี้คิดได้แล้วนะ จากความสัมพันธ์ที่ตัวเองถูกกระทำกลับในเชิงถูกเพิกเฉยใส่และไม่สนใจ มันจะทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่มันเงียบหายไปคือคำว่าคนที่ใช่ แล้วก็ความสุข นะคะ โอเค ดีจังเลย จบไปแล้วนะคะกับคลิปความรักของชาวธาตุดินประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีจ้า